มันมีรถที่จะถูกเปิดตัวภายในปีนี้นะครับแล้วก็มีรุ่นที่จะเลิกขายภายในปีนี้เหมือนกัน เขาจะเอางบประมาณตรงนั้นมาเพิ่มมาพัฒนาใน product ที่มันยังขายอยู่ณปัจจุบันโอ้ อัปเดตมา 11 จุดด้วยกันนะครับ แต่ถามว่าชอบไหมผมชอบนะ สวยเลยขุมพลังเดียวกับที่อยู่ใน Xpander HEV นั่นเองนะครับ เรากำลังจะมี BSUV แล้วนะครับ รุ่นที่ถูกยกเลิกขายนะครับ Single Cab นะครับ ก็คือตอนเดียวตัวเตี้ย อันนี้เปลี่ยนเยอะ แต่ราคาเพิ่มเยอะนะครับถัดมาจะเป็น 4 ประตูนะครับ ถูกยกเลิกไป 2 รุ่นด้วยกัน จะไม่มี Minor Change แล้ว จะมีแต่ All New Mitsubishi Pajero Sport แล้ว มันจะสวยไหมก็อีกเรื่องหนึ่งโมเดล 2025 นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ผมมาอัปเดตให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเซลส์บอสขายรถนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มีรถจะมาขายนะครับ แต่ผมมีข่าวสารจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ บรรยากาศการเปิดคลิปเนี่ยมันอาจจะแปลกๆนิดนึง เพราะปกติเราจะไปยืนรีวิวรถที่หน้ารถนะ อันนี้เราจะอยู่ในห้องประชุม เพราะว่าเพิ่งประชุมเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เพราะว่า ข้อมูลมันค่อนข้างเยอะนะครับ มันมีรถที่จะถูกเปิดตัวภายในปีนี้ ซึ่งหลายๆ คนน่าจะทราบแล้วเราว่าคือรุ่นอะไรนะครับ แต่มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรุ่นที่จะเลิกขายภายในปีนี้เหมือนกัน โมเดล 2025 นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ผมมาอัปเดตให้ฟังครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ตั้งแต่รถแบบ segment เริ่มต้นก่อนก็คือรถเล็กนะครับหรือ Eco Car นะครับ Eco Car เนี่ยก็จะมี Mitsubishi Attrage หรือ Mirage นะครับจะมีแค่ 2 รุ่นนี้นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ของรุ่นนี้นะครับรถเล็กเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาไม่ได้ทำอะไรเพิ่มและถ้าหากต้องการรถเล็กที่ประหยัดน้ำมันขับง่าย ดูแลรักษาไม่ยุ่งยากค่า maintenance ถูก ประกันภัยถูก ยางถูกเนี่ยในการเปลี่ยนยางแต่ละรอบเนี่ยถูกค่า maintenance ถูกอะไรเงี้ยราคาเขาไม่ได้แพงนะครับและออปชันเนี่ยเขาค่อนข้างครบนะครับราคาเขาเนี่ยต่อให้เป็นตัวท็อปเนี่ยในรถเล็กรุ่นที่แพงสุดคือตัวท็อป Attrage นะครับราคา 584,000 บาท ถ้ามีส่วนลดเพิ่มอีกราคาเขาไม่ถึง 500,000 นะฮะนี่คือตัวท็อปผมมองว่า Mitsubishi Mirage และ Attrage เนี่ยตอบโจทย์มากถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราถัดมาที่ Mini MPV ดีกว่านะครับ อันนี้รุ่นนี้เซอร์ไพรส์นะครับ Mini MPV นะครับก็คือรถ 7 ที่นั่งก็คือ Xpander นั่นเอง ปัจจุบันจะเป็นไฮบริดและ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของผลิตภัณฑ์นะครับ ผมจะเกริ่นไว้ก่อน และหลังที่ผมได้ตัวรถมาแล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไปรับชมรีวิวจากสื่อต่างๆก่อนนะครับ เขาจะเริ่มเผยแพร่สื่อต่างๆ มันจะมีรุ่นใหม่มานะครับ2รุ่นก็คือรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับ ถามว่ารุ่นพิเศษนี้มันพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ราคาเพิ่มนะต้องแจ้งก่อนว่าราคาเพิ่ม Xpander HEV ของเรานะครับไม่ได้มีรุ่นไหนที่ถูกยกเลิกนะ มีแต่จะเพิ่มเข้ามานะครับ เดิมทีเนี่ยจะมี Xpander HEV นะครับราคา 933,000 บาท แล้วก็ Xpander HEV Cross นะครับราคา 961,000 บาทนะครับ ในโมเดล 2025 นี้จะมีเพิ่มมาอีก 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Xpander HEV Play กับ Xpander Cross HEV Play นะครับ ราคานะครับเท่ากันนะครับ 981,000 บาทนะครับแต่อุปกรณ์ของ Accessory ที่เสริมเข้ามาเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งในส่วนของสีนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้ถ้าเป็น Xpander HEV Play นะครับจะมี 2 สีด้วยกันนะครับก็คือสีขาวหลังคาดำกับสีเทาหลังคาดำนะครับในส่วนของ Xpander Cross HEV Play นะครับจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับก็จะมีสีขาวหลังคาดำสีเทาหลังคาดำและสีเขียวหลังคาดำนะครับอาจารย์อธิบายคร่าวๆให้ฟังว่าสำหรับรุ่น Xpander Cross เนี่ยที่ถูกปรับเปลี่ยนมานะครับจะมีทั้งหมดอยู่ที่ อัปเดตมา 11 จุดด้วยกันนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับ Xpander Cross นะกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถกันชนด้านหน้าสีดำคิ้วตัว C มันจะเป็นสีดำกระจกมองข้างสีดำหลังคาสีดำ เสาอากาศครีบฉลามสีดำไฟท้าย LED สี smoke ก็คือรมดำๆนะฮะอันนี้สวยอันนี้สวยอ๋อเดิมที Xpander Cross อ่ะด้านหน้ามันรมดำอยู่แล้วนะครับทีนี้รมดำด้านหลังมาด้วยอ่ะฮะ กันชนท้าย ด้านหลังสีดำล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วสีดำแผงตกแต่งข้างประตูสีดำประตูมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถถัดมาที่ตัว Xpander GT กันตัว HEV GT กัน เริ่มที่หน้าหน้าก่อนอันนี้เปลี่ยนเยอะแต่ราคาเพิ่มเยอะนะครับเห็นชัดๆและไฟหน้ารมดำนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งกันชนด้านหน้าสีดำ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาว้าวอันนี้สวยคิ้วตัว C ด้านหน้าสีดำนะครับหลังคาสีดำเสาอากาศครีบฉลามสีดำมือจับสีเดียวกับตัวรถด้านข้างมีสเกิร์ตรอบคันอาจจะเป็นขีบสีฟ้าๆอันนี้สวยสวยสวยล้อลอย 17 นิ้วสีดำ โอเคชุดตกแต่งกันชนด้านหลังสีดำไฟท้ายรมดำเหมือนกันนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยสีดำอันนี้สวยมากโอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ Xpander นะรถนะครับก็จะเปิดตัวภายในวันที่ 10 มีนานี้ก็รอดูกันนะครับเมื่อผมได้รับรถแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวลงช่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ถามว่าชอบไหมผมชอบนะสวยเลย Xpander HEV และ Xpander Cross HEV นะครับก็ยังเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับครอบครัวที่มองหารถอเนกประสงค์แบบไฮบริด ที่ทั้งประหยัดน้ำมันนะครับขับขี่สบายและมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน เดี๋ยวเราถัดมาที่ BSUV แล้วกันเรากำลังจะมี BSUV แล้วนะครับ BSUV ก็คือรุ่น X-Force ที่หลายๆท่านเห็นกันแล้วล่ะนะครับว่า มันสวยแค่ไหนนะครับเพราะว่าอยู่ที่อินโดเขาก็ขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่มันจะถูกเปิดตัววันที่ 20 มีนานี้นะครับซึ่งหลายคนก็เห็นข่าวแล้วล่ะนะครับเห็นรูปทรงกันแล้วพอรู้กันบ้างแล้วใช่ไหมครับว่ามันใช้ระบบ HEV มันใช้ระบบไฮบริดแล้วนะครับก็คือขุมพลังเดียวกับที่อยู่ใน Xpander HEV นั่นเองนะครับคือเครื่อง 1.6 เหมือนกันอะไรเหมือนกันนะครับแต่มาลุ้นเรื่อง ออปชันกันนะครับว่าออปชันจะให้มาครบขนาดไหนและในเรื่องของราคาถ้า 20 มีนาเขาเปิดตัวแล้วเปิดในเรื่องของราคาแล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจหรืออยากจะลองเช็คข้อมูลเนี่ยทักมาพูดคุยกับผมได้นะเดี๋ยวผม จะเสนอโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้ละกันนะครับสรุปเลยนะครับ Mitsubishi Xpander Force นะครับเป็น SUV นะครับที่ผสมผสานความสปอร์ตเทคโนโลยีและความอเนกประสงค์ไฮบริดได้อย่างลงตัวนะครับเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถที่ขับง่ายประหยัดน้ำมันแต่ยังสามารถลุยไปในทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราถัดมาในเรื่องของกลุ่มกระบะกันนะครับกลุ่มรถกระบะหรือไททันเรานั่นเองนะครับไททันเนี่ย เป็นรถที่อาจจะโดนติ มากกว่าโดนชมนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับสำหรับประเทศไทย แต่สำหรับต่างประเทศเป็นที่นิยมมากยอดขายเขาเยอะมากนะครับ ประเทศไทยเราส่งออกหลายหมื่นคันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์กันนะครับ ว่า เปลี่ยนเยอะไหมถามว่าเปลี่ยนเยอะไหมเปลี่ยนเยอะนะครับ รุ่นที่ถูกยกเลิกขายนะครับ เริ่มต้นที่ตอนเดียวก่อน และออปชันมีการเปลี่ยนแปลงด้วย รุ่นที่ถูกยกเลิกขายจะเป็น Single Cab นะครับ ก็คือตอนเดียวตัวเตี้ยรุ่น Active MT หลาย ๆ ท่านน่าจะยังไม่ทราบกันว่าตอนเดียวของเรามันจะมี 2 รุ่นด้วยกัน มันจะมีรุ่น Pro กับรุ่น Active แตกต่างกันที่อะไร แตกต่างกันที่เครื่องครับ ถ้าเป็นรุ่น Active เนี่ยเขาจะเป็นเครื่อง 150 แรงม้า แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยเขาจะให้เป็น 184 แรงม้า ซึ่งราคาก็ต่างกันไม่มาก แล้วกลุ่มนี้ครับเขาเป็นกลุ่มที่เน้นกำลังเครื่องอยู่แล้วครับเขาเอาไปบรรทุกส่งของเขาก็ต้องไปในเรื่องของรุ่น Pro กันหมดแล้ว ตอนนี้ตอนเดียวนะครับที่มีจำหน่ายอยู่จะเป็นรุ่น Single Cab ขับเคลื่อน4ล้อนะครับรุ่น Pro นะครับจะมีทั้งออโต้กับ เกียร์ธรรมดาอยู่ อันนี้ถูกขายอยู่นะครับรุ่น Active เกียร์ธรรมดายกเลิกนะครับแต่ Active เนี่ยเกียร์ธรรมดายังมีอยู่แต่จะเป็นแบบแชสซีนะครับก็คือที่ไม่มีกระบะข้างหลัง อันนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่แต่จะเป็น made to order นะ ก็คือต้องมีออเดอร์มาถึงจะสั่งรถได้นะครับ ไม่สามารถส่งให้ทาง dealer สต็อกได้นะครับ แล้วก็ Single Cab ตัวเตี้ยนะครับ รุ่น Pro MT ยังจำหน่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ถูกอัปเกรดออปชันเพิ่มเข้ามาคือไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถปรับได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับ Active Chassis นะครับ ราคาถูกเพิ่มมานะครับ เป็น 569,000 บาทนะ แล้วก็ รุ่น Pro นะครับ ราคาไม่เพิ่มนะครับ นี้เป็นราคาปกติ ราคาไม่ถูกเพิ่มนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัว Pro ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ เพิ่มมารุ่นละ 10,000 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นแคปสูงนะครับ ถูกยกเลิกไป 2 รุ่นด้วยกัน คือแคปสูงเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ จะมีตัว Pro นะครับ ตัว Prime เกียร์ธรรมดา แล้วก็ตัว Ultra เกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะครับ มันจะมี 2 รุ่นที่ถูกยกเลิกก็คือรุ่น Prime นะครับ รุ่นนี้จะมีแค่เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา 821,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ถูกยกเลิกไปแล้ว แล้วก็แคปสูงรุ่น Ultra นะครับ เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 901,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 946,000 บาท รุ่นนี้ถูกยกเลิกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยนะฮะ มันแพงอะ่ะ เพิ่มตังค์อีกนิดนึงได้ 4 ประตูแล้วอะ่ะ นึกออกใช่ปะก็สมควรแล้วที่ถูกยกเลิกไปนะครับ ทีนี้เท่ากับว่าแคปสูงเนี่ยจะเหลือแค่รุ่น Pro นะครับ ก็คือจะมีแค่เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ 740,000 บาท อันนี้โอเค ราคาโอเคนะครับ ถามว่า รุ่น Pro เนี่ยออปชันเขาก็ให้มาประมาณนึงแล้ว ก็โอเคแล้วนะครับถัดมาจะเป็น 4 ประตูนะครับ ตัวยกสูงก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ รุ่นที่ถูกยกเลิกคือรุ่น Pro ครับ รุ่นนี้จะมีแค่เกียร์ธรรมดาราคา 820,000 บาทนะครับ อันนี้ถูกยกเลิกแล้ว ผมเคยรีวิวไว้แล้วล่ะนะครับ ไปดูกันได้นะฮะ และรุ่น Ultra นะครับ รุ่น Ultra ขับ 4 นะ ไม่ใช่ขับ 2 ขับ 2 ยังขายอยู่ราคา 1,027,000 อันนี้ขายปกตินะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ก็จำหน่ายปกติอยู่ณปัจจุบันนะครับ แต่รุ่นที่ถูกยกเลิกคือรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เกียร์ออโต้เขาบอกว่าไงเขายกเลิกรุ่นนี้ไป ก็คือให้ลูกค้าเนี่ย ไปเอา Athlete ขับ 4 เลย ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไว้แล้วไปไล่ดูกันได้คลิปนี้นะครับผมจะแปะไว้ให้นะฮะ ลองดูกันว่า เป็นผมผมก็ซื้อ Athlete นะครับเพราะ Athlete มันได้อุปกรณ์ตกแต่งมันได้สีภายในที่โดดเด่นนะครับภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำสีส้มอย่างเงี้ยแล้วมันได้ในเรื่องของเครื่องยนต์ 204 แรงม้า 470 นิวตันเมตร ถ้าเป็นรุ่น Ultra ขับ 4 เนี่ยจะได้เครื่องแค่ 184 แรงม้า 430 นิวตันเมตร ผมมองว่าไป Athlete ดีกว่า สรุปเลยนะครับ All New Mitsubishi Triton นะครับก็ยังเป็นรถกระบะ Generation ใหม่นะครับที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์นะครับและไลฟ์สไตล์ในการขับขี่ที่หลากหลายนะครับด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งขุมพลังทรงพลังนะครับเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย และความสามารถในการลุยทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ อันนี้ Mitsubishi All New Triton ตอบโจทย์หลายๆท่านอยู่แล้ว ผมชอบทำคลิป Triton รีวิวในเรื่องของระบบขับเคลื่อนอะไรไว้อย่างเงี้ยเต็มช่องผมไปหมดไปไล่ดูกันได้นะครับถัดมานะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับก็คือ PPV 7 ที่นั่ง Pajero นะครับ Pajero นี้เพิ่งมีกระแสไปล่าสุดนะครับเนื่องจากเขาเปิดตัวใหม่มาก็คือรุ่น Prime โมเดล 2025 สิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากคือเขาอัปเกรดออปชันมาเพิ่มมา 5 รายการนะครับเท่ากับเทียบเท่าตัวท็อปเลย ตัวเริ่มต้น 1389 เนี่ย 1,389,000 บาทก่อนหน้านี้ออปชันก็โอเคอยู่แล้ว มันมีฝาท้ายไฟฟ้า มันมีจอเพดานให้ ผมเคยรีวิวไว้แล้วไปไล่ดูกันได้ แค่นั้นออปชันมาก็โอเคแล้ว พอเป็น Pajero Sport รุ่น Prime ในปี 2025 เนี่ย มี Blind Spot มี RCTA มีถุงลม 7 ตำแหน่งที่เพิ่มเข้ามา ตัวดันหลังอีก เรือนไมล์ดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว อันนี้ก็เพิ่มเข้ามา เพิ่มมา 5 รายการอะ แต่ราคาไม่เพิ่ม เข้าใจใช่ปะผมตกใจมากนะ ตอนที่เห็นราคาครั้งแรก ผมรู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่ามันจะมีการถูกเพิ่มออปชันเข้ามา แต่ผมไม่รู้ราคา ซึ่งผมก็เดาว่าราคามันต้องเพิ่มแน่นอนนะครับ ปรากฏเปิดตัวมาราคาไม่เพิ่มนะครับ ขายราคาเดิม อันนี้เจ๋งมากมิซูทำมาได้ดี แต่นี่คือสัญญาณของอะไรครับ ในการอัปเกรดออปชันมาให้ครบขนาดนี้ มันคือสัญญาณที่บอกว่ามันคือท้ายซีซั่นแล้วนะ หลังจากนี้จะไม่มี Minor Change แล้ว จะมีแต่ All New Mitsubishi Pajero Sport แล้ว มันจะสวยไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ข่าวลือที่เห็นว่าเขาเอาหน้าของไททันไปใส่ ที่เป็นรถที่แบบติดสติกเกอร์เยอะๆครับอำพรางอยู่แล้วเอาเป็นหน้าของไททันอันนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ คือฐานอะ ช่วงล่างอ่ะเขาทำเสร็จแล้วเขาต้องเอาเครื่องยนต์ในเรื่องของ Euro 5 มันจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับไททันแหละ ไม่รู้ว่า184แรงม้าหรือ204แรงม้า ในเรื่องของพื้นฐานนะครับ ช่วงล่าง mega frame อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นฐานที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นคืออะไรครับ ในการดีไซน์ของตัวกระดองที่มันใส่อ่ะพวก body ที่มันใส่อะครับ ปาเจโร่เดิมมันยัง support ไม่ได้ เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอา พื้นฐานเนี่ยตัว body ของไททันไปใส่เพื่อวิ่งทดสอบมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ผมมองว่าตอนนี้กำลังน่าจะทำกันอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่หน้าไททันแน่นอน ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์นะครับ รุ่นที่ถูกยกเลิกคือรุ่น Ultra นะครับ ราคา 1,529,000 บาทนะครับ นอกนั้นยังขายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Prime 1389 นะครับ รุ่น Elite ขับ 2 กับขับ 4 ยังขายเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ Elite ขับ 2 กับขับ 4 ก็ไม่ได้มีออปชันอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ภายนอกภายในเหมือนเดิมนะครับ ราคาเดิม Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็น PPV ที่ประสานความหรูหรา สมรรถนะ และเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์แบบครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง และเส้นทางออฟโรดพร้อมความสะดวกสบายระดับพรีเมียมระบบความปลอดภัยที่ครบครันนะครับ อันนี้ผมมองว่าตอบโจทย์ สุดท้ายแล้ว Mitsubishi นะครับก็ยังเป็นตัวเลือกที่ครบครันนะครับ ตอบโจทย์ทุกความต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กที่ประหยัดนะครับ รถครอบครัวสุดคุ้มมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับ หรือรถที่ลุยพร้อมเผชิญทุกเส้นทางอย่างไททันอันนี้เราก็มีให้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าจะมีรุ่นไหนที่ถูกเปิดตัวบ้าง และมีรุ่นไหนที่ยกเลิกในการผลิตบ้างนะครับสำหรับรุ่นที่กำลังเปิดตัวก็หวังว่าจะถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ และสำหรับบางรุ่นที่ถูกยกเลิกการผลิตไปนะครับ ก็อาจจะเป็นผลดีในอนาคตนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นว่าเขาจะเอางบประมาณตรงนั้นมาเพิ่ม มาพัฒนาใน product ที่มันยังขายอยู่ณปัจจุบันก็รอติดตามกันนะครับ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับรุ่นไททันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในอนาคตไหมซึ่งผมมองว่ามันต้องมีนะครับไม่ช้าก็เร็ว เพราะว่าอันนี้เพิ่ง gen แรกมันจะมีการ minor change ไปเรื่อยๆ รุ่น Ultra อย่างเงี้ยขับ 2 มันไม่มี cruise control มาเลย มันไม่มี Adaptive Cruise Control มาเลย ก็ต้องรอดูกันว่าในอนาคตจะมีให้ไหม แต่ผมมีให้แล้วนะครับ ผมจะมีให้แต่ Cruise Control เฉยๆนะ ซึ่งโชว์รูมเรายังเป็นที่แรกและที่เดียวที่สามารถติดตั้งออปชันพวกนี้ได้นะครับ ก็ทักมาพูดคุยกัน และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mirage Attrage Triton นะครับ Xpander Pajero Sport อย่างเงี้ย หรือ X4 ที่กำลังจะถูกเปิดตัวนะครับ ก็ทักมาพูดคุยกันได้ ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกัน ทักเข้ามาพูดคุยกัน ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ